I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ คอนซาโดเลเปิดตัวชุดแข่งบวก 6 นักแข่งใหม่ ชนาธิปใส่เบอร์เดิม ชนาธิปสรงกระสินธ์ใส่เบอร์ 18 ให้กับคอนซาโดเลซัปโปโรในปี 2019 หลังจากเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของสโมสร ฮิโรกิ มิยาสวะ กองกลางกัปตันทีมยังสวมเสื้อหมายเลข 10 เช่นเดิม โดยพลพรรคคอนซะยกพลมาเยือน i Plus Golf Resort จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กว่าหลังจากการเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของคอนซาโดเลซัปโปโรทีมอันดับที่ 4 ของศึกเจลีก 2018 เมื่อวันเสาร์ที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา มีสิ่งที่น่าสนใจคือฮิโรกิ มิยาสวะนะฮะยังสวมเสื้อหมายเลข 10 เช่นเดิม เพราะก่อนหน้านี้กัปตันทีมคอนซะมีแผนที่จะยกหมายเลขดังกล่าวให้กับชนาธิปสรงกระสินธ์ในการเป็นจอมทัพของทีมอย่างสมบูรณ์แบบในซีซั่นนี้นะฮะ และจากการเปิดเสื้อตัวใหม่นะครับก็เป็นที่น่าชัดแล้วว่าชนะคุงคุกเราที่คว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมของคอนซาโดเลซัปโปโรในซีซั่นที่ผ่านมารวมทั้งนักเตะของซัปโปโรโดมจะลงการแข่งขันของแฟนบอลจนได้รับเงิน 1 ล้านเยนนะครับให้รับเลือกให้เป็น J-League Best XL นะครับ 2018 หรือ 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมของ J-League โดยชนาธิปของพวกเราจะสวมเสื้อหมายเลข 18 ปั้นเกมลุก จากยอดทีมแห่งเดือนเหนือเหมือนเดิมนะครับ โดยงานนี้นะครับดังกล่าวยังมีการเปิดตัว 6 แข้งใหม่ที่จะดึงเข้ามาอีกด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นลูคัสเฟอร์นันเดสปีกตัวใหม่ที่ยืมมาจากเฟมูลินิเซ่ในบราซิล โดยจะสวมเสื้อหมายเลข 7 แทนที่ซูรินโญ่ที่เป็นแกนหลักนำทีมคว้าแชมป์ J2 นะฮะ ในปี 2016 ตามมาด้วยอาร์เนสันโลเปสที่ค้าแข้งอยู่กับซาเฟเช่ฮิโรชิมาในฤดูกาล 2016-2017 ก่อนจะโยกไป FC โซของเคลีกของเกาหลีใต้นะครับในปี 2018 ทั้งนี้คอนซาจะไปเก็บตัวที่โอกินาวาซึ่งอากาศจะอยู่ราว 20 องศาเซลเซียสนะฮะ ไม่หนาวเหมือนซัปโปโรที่มีอุณหภูมิจะติดลบหรือไม่เกิน 3-5 องศาในเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2562 นะฮะ ต่อด้วยการเข้าแคมป์ที่คุมาโมโตะเป็นอันสิ้นสุดเตรียมทีมปรีซีซั่นก่อนลุยศึกเจลีก 2019 นะครับ ก็ไปดูเสื้อกันเลยนะฮะ สวยจริงๆนะฮะ ส่วนชนาธิปของเราก็สวมเสื้อหมายเลข 18 เช่นเดิมนะครับ แล้วก็เป็นตัวหลักเช่นเดิม